ต่อมา ฝากถามพ่อครูครับ อัตตานุทิฏฐิ กับ อัตตสัมมาปณิธิ มีนัยต่างกัน เหมือนกันอย่างไรครับสสมณะพอจริง น่าถามเรื่องนี้มา อัตตานุทิฏฐิ กับ อัตตสัมมาปณิธิ นะ ใน การละทิฏฐิสาม บุคคลข้อที่สามเนี่ย บุคคล รู้เห็นอายตนะสิบสอง รู้เห็นวิญญาณหก คือวิญญาณหกมันก็มีคู่ เกิดอายตนะก็เรียกว่าคู่ขึ้นมา ก็เป็นสิบสอง อายตนะสิบสองหรือรู้เห็นวิญญาณหก รู้เห็นสัมผัสหกมันเกิดสัมผัสกันจึงรู้อายตนะวิญญาณสัมผัส เมื่อวิญญาณมีสัมผัส วิญญาณมีรูปนามมีคู่สัมผัสกันเกิดก็จะเกิดอายตนะสิบสองวิญญาณหก และก็โคจรรูปหรือวิสยรูปหกมันก็จะเกิดคู่ขึ้นมาเป็นอายตนะหกโอ้ยอายตนะสิบสองแยกก็เป็นสิบเป็นหกคู่นั่นแหละ อายตนะก็หกคู่ รู้เห็นเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะสัมผัสทั้งหกเป็นปัจจัย มีคู่กับมีหนึ่งกับสองมีเหตุกับปัจจัยเรียกว่ามีคู่มีเหตุปัจจัย รู้ด้วยความเป็นของไม่ใช่ตัวตน อันนี้คืออนัตตา อนัตโต รู้อนัตตาจึงละอัตตานุทิฏฐิได้ เพราะอัตตานุทิฏฐิ จึงเท่ากับมีทิฏฐิมีความรู้ถึงขั้น อัตตา เล็กละเอียดอย่างไรก็ตามอนุ แยกธาตุสองอันนี้ได้เป็นอนัตตาทำอนัตตาให้แก่ตนได้ ส่วนอัตตสัมมาปณิธิที่สมณะพอจริงข้องใจนี้คือ อธิบายผ่านไปไม่นานนี่เองอัตตสัมมาปณิธิ ซึ่งอยู่ในจักรสี่ อัตตสัมมาปณิธินี่อยู่ในจักรสี่ อาตมาก็พยายามอธิบายว่า อัตตสัมมาปณิธิ แล้วก็มีปุเพกตปุญญตา อยู่ในจักรสี่เนี่ย มันพระพุทธเจ้าท่านแยกเป็นสองตัวมันก็ต้อง มีสภาวะ มีนัยยะสำคัญที่ต่างกัน จักรสี่มี พบพระพุทธพบ สัตบุรุษแล้วก็ฟังธรรมสัตบุรุษ แล้วก็จึง ปฏิบัติอัตตสัมมาปณิธิอัตตาก็คือตัวเราเอง ได้ปฏิบัติ ธรรมะ จนกระทั่งตั้งขึ้นปณิธิหรือตั้งลงตั้งขึ้นก็แล้วแต่มีสภาวะของตนเอง อย่างสัมมาอัตตะสัมมาปณิธิมีพยัญชนะสามคำ เพราะฉะนั้นได้สะสม ไม่ได้สะสมอัตตานะแต่สั่งสมทั้งความเป็นอัตตาที่รู้ความไม่เป็นอัตตา ทำลายอัตตาได้แต่ยังไม่ละลายอัตตายังไม่ทิ้งอัตตาก็ต้องอาศัยอัตตามา มีผู้ที่มีความรู้อันสัมมาที่รู้จักอัตตาและทำลายอัตตาได้แล้วแต่ยังอาศัยอัตตาอยู่ นี่คืออัตตสมาปณิธิ ทีนี้ปุเพนิวะแถมนี่ไม่ได้ถามอันนี้มาก็แถมให้แต่รู้แล้วนะอัตตสมาปณิธิกับอัตตานุทิฏฐิต่างกันนะ ต่างกันอย่างไร เอาย้อนกลับไปอีกทีสรุป อัต ตานุทิฏฐินั้นรู้จักอนัตตาธรรมนัตตาได้เลยส่วนอัตตสัมมาปณิธินี้ก็มีความรู้อนัตตาเหมือนกันจากโลกแต่ละระดับ ทำได้ แต่ยังไม่ยอมจบ ยังรักษาอัตตะอัตตาของตนเองอยู่ แต่ได้แล้วไอ้ที่จำนวนได้นี่แหละคือ ปุเพกตะปุญญาตา ส่วนที่ได้นี่แหละ อัตตสมาปณิธิเนี่ยคือส่วนที่เป็นปุเพกตะปุญญตา คือส่วนที่ได้กำจัดกิเลสแล้ว บุญเนี่ย ได้เสร็จแล้วกตะปุเพกตะบุญ ตาก็คือคำนาม เพราะความเป็นผู้มีบุญเก่า แต่ไม่มีบุญหรอกบุญเนี่ยผู้ที่มีบุญเก่านี่ต้องใช้พยัญชนะมันเลี่ยงไม่ได้แล้วมันมีภาษาที่จะพูดแล้วจะบอกมีกุศลมันก็ไม่ใช่ ท่านไม่ได้เป็นผู้มีกุศลนะท่านมีบุญแต่ท่านไม่มีบุญ นี่เป็นภาษาสิริมหามายาบุญเป็นของไม่มี ทำความไม่มีให้แก่ตนเองได้แล้วกตะ ปุเปกตะบุญ บุญคือทำความไม่มีแห่ให้แก่ตนเองได้แล้ว มาแต่ปางก่อน พอมาถึงปางนี้ อย่างอาตมานี่มีบุญมาแล้วบุญเก่าพูดอย่างหวัดหวัดก็บอกว่ามีบุญเก่ามาแล้วบุญเก่าคืออะไรคือความไม่มี บุญเก่าคือความไม่มีไม่มีกิเลส ไม่ได้ไปขยายความไม่ได้อธิบายความไม่มีอะไร ไม่มีช้างไม่มีม้าไม่มีทุเรียนไม่มีบ้านช่องไม่เกี่ยว ไม่มีกิเลส อย่างสิ้นกิเลสสิ้นเลยสิ้นอาสวะเลยบุญเนี่ย ตัวสุดท้ายเลย นะเพราะจะเข้าใจคำว่าบุญนี่ไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ง่ายที่อาตมาอธิบายอยู่เนี่ย ถ้าไม่เข้าใจบุญอย่างสมาธิที่คุณปรินิพพานไม่ได้คุณปรินิพพานไม่ได้ บุญเนี่ย คำว่ากายก็ดีคำว่าฌานก็ดีคำว่าบุญก็ดีคำว่าสมาธิก็ดีอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเข้าใจไม่สมา ปรินิพพานทำปรินิพพานให้กับตัวเองไม่ได้ ได้พักยกได้ เหมือนกับพวกสมาธิหลับตาอะไรบ้างแต่นี่ก็อาศัยเป็นพักยกยก กิเลสสิ้นขาด ถาวรนิจังตุวังสัสตังอภิปริณามธรรมังอสังหิรังอสังกุปังไม่ได้ นะ
เราจะแปลว่าอย่างนี้ได้ไหมครับว่าผู้ที่ทำบุญได้สำเร็จแล้ว
ถูกสิ
ครับ
ทำบุญได้สำเร็จแล้วกตะมันบอกกำกับอยู่แล้วว่าให้ผู้สำเร็จแล้วบุญนั้นสำเร็จแล้วไม่ต้องทำอีกแล้วไม่ต้องมีอีกแล้วก็ไม่มีบุญอีกแล้วไม่ต้องไปใช้บุญอีกแล้วมันจบแล้วนี่
ครับ
แล้วได้มาแต่ชาติก่อนปุเพ ชาตินี้ไม่ต้องทำ ปุเพกตะบุญญตา เพราะจึง เห็นใจคนแปลเหมือนกันคนไม่มีสภาวะเนี่ยเขาบอกแปลเป็นอย่างมีใช่ไหม
ครับ
อย่างแปลไว้เป็นสิ่งที่มีมันเป็นสิ่งที่ไม่มีต่างหากมันอธิบายกันไม่ง่าย เห็นไหมอ้าวดีขยายความเพิ่มเติมมันไม่มีพยัญชนะจริงๆสิ่งที่เป็น สิ่งที่มันสูงสุดแล้วเนี่ยพยัญชนะอธิบายยังไงก็ยาก แต่ต้องเข้าใจความจบในพยัญชนะให้ได้และพยัญชนะนี่จะกลับไปสองข้างก็ได้ทั้งสองข้างอีกสำหรับพยัญชนะมีสอง แต่สภาวะศูนย์ได้ แต่พยัญชนะเนี่ย อธิบายอย่าง กลับไปกลับมาคือกลับมามีไงเอาความมีแต่คนที่ยังเข้าใจความมีความไม่มีเป็นศูนย์เป็นหนึ่งเขาก็จะอย่างสลับไปสลับมายิ่งกว่านักเล่นกลนี่ไม่ใช่สลับกับความจริงที่จริงศูนย์อย่างเดียวอธิบายอย่างเน้นว่า บุญนี่กำจัดกิเลสศูนย์เลย ไม่ได้เป็นอื่นไม่ได้ไปสลับไม่ได้กลับไปกลับมาถ้ากลับไปกลับมาก็ไม่มีปรินิพพานที่บุญ มีบุญแล้วก็มากลับมามีบุญอีกอ้าวแล้วเมื่อไหร่จะจบสักทีอ่ะ ปรินิพพานก็ไม่เสร็จสักทีดิ มันไม่ไปหาหนึ่งไปหาศูนย์เลย บุญกำจัดเป็นศูนย์ แต่เมื่อยังไม่ตายก็อาศัยศูนย์นี้ไว้เท่านั้นเองแต่ทำศูนย์ได้แล้วนี่คือบุญ ได้แล้วยังเด็ดขาดถ้ายังไม่เด็ดขาดกูยังไม่ศูนย์ไม่ได้